และนี่คือ สวนทุ่งดอกไม้ดอกคอสมอสของตั๊กแตนนะคะ ทะแดนแต่ <laughs> มันได้แค่นี้ค่ะ นี่ได้เป็น ให้มาดูดอก ให้มาดูดอกเนี่ยถ่ายดอกตรงนี้กันถ่ายดอกตรงนี้ ก็คือ มันได้เป็นหย่อมหย่อม เนี่ยมีหย่อมนี้ตรงนี้ ตรงนั้นหย่อมนู่นนู่นเพราะจริงๆอ่ะเราหว่านทั่วบริเวณตรงเนี้ย คือมันได้เป็นหย่อมหย่อมแล้วสังเกตไหมคะว่าต้น คอสมอสของเราเนี่ย มันไม่สูงมันไม่โต เพราะว่าดิน ที่อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นดินที่เรา ขุดลึกมากเป็นดินถมใหม่ที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรดินหัวกะโหลก ดินหัวกะโหลกคือขุดลึกมากแล้วมันไม่มีแร่ธาตุไม่มีสารอาหารในดินแล้วตอนเนี้ยพอมันได้ประมาณเนี้ย เราก็ไม่ย่อท้อเราก็จะปรับปรุงดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันพอได้เมล็ดพันธุ์เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ตอนที่มันแก่ไว้เพื่อหว่านต่อหว่านในแปลงนี้แหละแล้วเราก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยคอกใส่ ใบไม้แห้งใส่อะไรไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมัน ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งน่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ3 ปี อันเนี้ยน่าจะเป็นทุ่งดอกไม้สวยงามของสวนภาคินเราตอนนี้กลายเป็นภาพตัดมากคือภาพในหัวที่แบบสวยมาก <laughs> แต่ตอนนี้คือแบบโอเคงั้นตัดภาพมาใกล้ๆตรงนี้นี่มาถ่ายดอกสวยอย่างน้อยให้มาโชว์เห็นความสวยงามของดอกตรงดอกเยอะๆหน่อย นิดนึงนะนี่มาแถวนี้อันนี้นี่โอ้ยสวยๆ <laughs> ภาพตัดมาก ฝั่งขวามือโอ้โห คอสมอสของเรานะฮะ สิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่เห็น <laughs> ภาพตัดภาพแต่ก็โอเคไม่เป็นไร สู้ค่ะ